ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อพสุชูประเสริฐครับผม ชื่อเล่นชื่อจีโน่วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรม Sony Vegas นะครับผมเวอร์ชัน13 นะครับ เอาละครับ เราเปิดมาแล้วนะฮะ เราเปิดมาเราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้นะฮะ ผมก็ขอพูดเนอร์หน่อยละกันอะ เรากดนะครับผม เรากด new ฮะ แล้วก็เราเลือกนะครับผมวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ย ว่าเราจะสร้างเนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์แบบไหน เพราะว่าเวลา render ออกมามีผล อยู่พอสมควรอย่างอันนี้ครับ HD นะครับผม 1080 60i นะฮะ อย่างเราสังเกตได้เลยนะครับว่า 1080 มันก็ขนาดภาพก็จะใหญ่ตาม 1980 อย่างที่เขาเรียกกัน 4K หรืออะไรเนี่ย จะมี 720 นะฮะผม แล้วก็เป็นสำหรับอินเทอร์เน็ตก็คือลง YouTube 360 ก็คือขนาดแบบเล็กๆ แล้วก็ 480 นะฮะผมแนะนำให้ใช้แบบเดิมนะครับผม 1080 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ frame rate นะครับผม ตัวนี้นี่จะเป็นแบบ เป็นอัตราการต่อเนื่องของภาพนะครับผม เราสังเกตว่าภาพวิดีโอเนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าเอาภาพนิ่งมาต่อกัน เอาภาพนิ่งมาต่อกันก็คืออย่างอันนี้นะครับผม 29 นะครับผมก็ตีไป 30 ก็คือใน 1 วินาทีนะครับ จะมีการสับภาพทั้งหมด 30 ครั้งนะครับผม ซึ่งเป็นอัตราที่เร็วอยู่พอสมควรนะฮะเป็นมาตรฐานนะ 25 30 แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบ super slow motion แบบหนังเลยนะ ก็จะเป็นแบบ 60 บ้าง 120 บ้างแบบ ถ้าเกิดคุณเคยดูหนังพวกแบบ Impossible อะไรแบบเนี้ย พวกหนังต่อสู้กันนะฮะผม นั่นแหละฮะผม แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ เราอย่าไปสนใจมัน เราก็กดโอเคไปเลยนะฮะงั้นเราสร้างมาแล้ว มันก็จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้ ผมก็ จะเปิดนะฮะผมเปิด track วิดีโอนั่นก็คือเนี่ยครับอ่านตรงนี้ insert video track นะฮะ แล้วกด insert video track แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าต่างมาแล้ว แล้วก็หาวิดีโอครับผม เราก็จะเปิดหาวิดีโอ นี่ครับผมเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายมาเมื่อวันก่อนนะครับ ผมก็จะเอามาทดลองให้ดูเลยว่ามันต้องถ่ายยังไงอะแล้วพี่โน้มันทำลงยังไงเราก็เอาสมมติเราจะเอาวิดีโอเนี่ยฮะ เราจะเอาสัก ประมาณเนี้ย เอามาแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็ลากมาเลย แล้วก็ปล่อย โอเคครับฮอทดอกผ่านไปแล้วนะฮะผมเมื่อกี้รถเขาขายฮอทดอกซะดังเลย อ่ะครับเขาจะขึ้นข้อความนะครับผมขึ้นไอ้นี่ครับผมขึ้นมาถามว่า do you want to set your project video setting to match this media นะครับผมเขาจะถามคือเขาบอกว่าวิดีโอที่คุณลงมาเนี่ย มันไม่ค่อย match นะ กับที่เราโปรเจกต์สร้างไว้ ต้องการให้มัน match กันไหม ก็คือ เราจะลดขนาดค่าที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับผมให้มาตรงกับวิดีโอ ซึ่งผมบอกว่าไม่จำเป็นนะฮะเรากด no ไปเลยครับผม โอเคครับ กด no problem ไปแล้ว เราจะได้วิดีโอมานะฮะนี่ครับเป็นวิดีโอ ที่เราอันนี้มาแล้ว เราก็สามารถลากได้ตามใจชอบ เราจะตัดเลยผมจะสอน อันนี้เรากด วิธีการกดเริ่มนะครับ กดจะดูเช็คเนี่ย ก็กดไอ้นี่ครับผม spacebar ครับ นี่ฮะ แล้วกดเช็ควิดีโอ เราสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะฮะไอตัวนี้คือตัวนี้ฮะเราสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้อย่างเงี้ยฮะ เราตรงไหนที่เราไม่ค่อยชอบใจมันแล้วถ้าเกิด เราต้องการแบบขยายออกเรากดเลื่อนลูกสกอร์ครับผมลูกเมาส์อะครับเลื่อนออกเลื่อนเข้าก็จะอย่างนี้ครับเราจะเห็นขยายใหญ่มากขึ้น เราก็ประมาณนี้พอนะฮะ แบบสมมติผม จะตัดเอาช่วงถึงตรงนี้พอ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มตรงนี้ใช่ไหมฮะมันเริ่มตรงนี้ผมก็จะเอาตัดแค่เริ่มจนถึงตรงนี้ เอาผมก็ตัดกดตัว S นะฮะผมตัดทิ้งนะฮะเราช่วงท้ายออกก็ นี่ครับผมเราก็จะได้ช่วงแรกมาแล้วผมก็จะแบบ เอาขึ้นจากดำมาฮะ มันจะได้ดูสวยๆคือเขาเรียกว่าการเฟดนะฮะเราลากจากหัวมุมตรงนี้ครับผมลากลงมาปุ๊บตรงนี้เขาเรียกว่าการเฟดนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้
ฮอดเดือนสามเพ็งเข้า
นี่ครับผม
ฮอดเดือนสามเพ็งเข้า
แล้วก็เราสามารถใส่ได้ลูกเล่นได้เยอะแยะนะครับผมตรงนี้ เนี่ยครับเป็นการสับนะครับเป็น barn door เป็นคอวายหรือเป็น cross effect นะฮะ พวก cross effect นี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงคอมมันช้า เนี่ยครับพวกแบบวืบปึ้งอะไรมาอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ย แต่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบการ fade มากกว่า อย่างเงี้ยผมลากมาชนถ้าเกิดลากอย่างนี้คือชนกันแล้วก็จะต่อกันอย่างนี้ฮะ แต่ผมไม่เอาอันนี้ผมลบทิ้งผมอยากให้มัน fade เหมือนตอนนั้นอ่ะผมก็ลากดันเข้ามาเลยมันก็จะกลายเป็น fade แล้ว
เหมยหมอกฟ้า คนกะเข้าอั่งโฮม
นี่ฮะ
จิตต่อตั้งบูชาพุทธบาท
นี่ฮะผมมันก็แค่นี้
เหมยหมอกฟ้า คนกะเข้า
ยังไงครับผมแล้วก็นี่ครับ คนมันเดินผ่านเราไม่เอาใช่ไหมเมื่อกี้คนเดินผ่านเราก็ลบทิ้งอ้าวลบผิดอันไม่ใช่ลบอันนี้ครับ นั่นแหละครับแล้วก็ลากชนมาเลยมา เราผมเอาแค่นี้พอมันยืดยาดนะฮะ ดังนั้นเราก็ได้วิดีโอแล้วมันดูแบบเนี่ยมันเฟดถ้าเฟดออกใช่ไหม
ฮอดเดือนสามเพ็งเข้า
ผมอยากให้มันดูแบบมันดูขรึงขลังมากขึ้น ผมก็เลื่อนลงมาหาเลยครับเรามีเอฟเฟกต์นะฮะ ให้เลือกใช้กันอย่างมากมายก่ายกองเลยนะฮะผมสำหรับโปรแกรมนี้ถ้าคนรู้จักใช้มันก็ใช้เป็นนะฮะคนไม่รู้จักใช้มันก็ใช้ไม่เป็นนะฮะมันก็เหมือนกับว่าหมูได้ทองนะผ้าคีริ้วห่อทองไอ้กิ้งก่าได้ทองกิ้งก่าได้ทอง มันไม่รู้ว่ามันใช้ทองยังไงไงเหมือนเราอะแป๊บนึงโปรแกรมแม่งค้างมานี่มา เราจะหาขอบดำนะฮะ เราต้องการใส่ให้มันมีเอฟเฟกต์มากขึ้น เรากดนี่ครับ insert new video track แล้วเราก็ลากมาปล่อยตั้งแต่แรกเลย เราจะให้มันขอบดำถึงตอนไหน แล้วเราก็ลากมาโชว์ลากมาปุ๊บจนถึงตอนจบ เนี่ยฮะเป็นไง เราก็ดึงออกเราไม่อยากให้มันนี่มาก เราค่อยๆดึงออก อย่างเงี้ยเราดูมาดู
ฮอดเดือนสาม
เป็นไงฮะ เริ่มขึงขังมากขึ้นแล้ว นี่ฮะเราประมาณนี้
ฮอดเดือนสามเพ็ญเข้า เหมยหมอกฟ้า คนกะเข้า
สมมติเราไม่เอาเสียงอ่ะเราปิด เราก็กดปิดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ปิดเสียง นะฮะ สมมติเราวิดีโอแบบนี้ปุ๊บ เฮ้ยไม่พอใจ เราอยากใส่ตัวหนังสือนะฮะเรากดตรงนี้ เดี๋ยว ก็ตรงนี้ครับลากตัวหนังสือมาใส่ แล้วสมมติจะใส่ว่า ลำวงนะฮะ งานลำวง เราก็ใส่ไปพิมพ์ไปงานลำวง มันขึ้นมาแล้วเราก็เลือกติ๊กเปาะให้มันมีแสงกับเข่าบ้าง นี่ฮะ เราตัวสีนี้นะฮะเอาออกจากโบราณนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ฮะ เป็นสี เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะฮะ ดังนั้นปุ๊บเราก็เฟดแล้วแต่จะแบบโยนมาก็ได้อย่างอ่ะ อันนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เราก็จะเป็นอย่างนี้เราขึ้นต้นมา นี่ฮะเราอยากให้มันมีอะไรมากขึ้นใช่ไหมฮะ เราก็ให้มันมีอะไรมากขึ้นสิครับ นี่ฮะ เราก็ลากตัวนี้มาใส่ปั๊บ มันคืออะไรครับ มันเป็นแสงครับนี่ครับแสงตะวันขึ้นจะโผล่พ้นขอบฟ้า แล้วก็จับเวลาให้มันมาถึงตรงนี้แล้วก็ลากมัน มา เท่านั้นแหละครับมันก็จะได้เราก็จะได้แล้วเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับเราจะได้เป็นเหมือนเงาวิ่งวิ่งวิ่งเอาแล้วก็ปิดลากเฟดลงนะฮะ แล้วแต่ผมแนะนำนะครับเราอย่าไปใส่ลูกเล่นอะไรเยอะมันปวดหัวปวดตานะครับผมเราตัดเอาแบบเบสิกพอเอาแบบคนเขาดูได้นะฮะ อย่าไปเล่นมากเล่นมากก็ปวดหัวยกเว้นถ้าเราเล่นเอฟเฟกต์ CG น่าดูแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันดูฟุ้งฟิ้งงองแงงอะนะฮะ แล้วหลักสมมุติเนี่ยอ่ะเราได้แล้ว มันไม่มีเสียงเราก็หาโหลดเสียงนะครับหรือว่าเราหาจาก ผมก็จะหาเสียงนะฮะไม่ใช่หาเสียงแบบเลือกตั้งนะฮะ โอเคนะผมเอานี่ผมเจอเพลงคนล่าฝันพอดี ผมก็ลากออกมาเลย นี่ถ้าเกิดเรา มันเป็นเสียงกับวิดีโอติดกัน สมมุติเรากดปุ่มนี้นะฮะ เราไม่เอาให้เราเลือกอันนี้แล้วเราก็ลบทิ้ง แล้วก็กดปิดเหมือนเดิม เราก็จะได้แต่เสียงเพลงนะฮะ เรามาดูกันว่าเพลงจะเพราะไหม นี่ฮะ เป็นไงครับผม โน่เองนะฮะ นี่นะฮะ เราก็ เราเอาแค่นี้เราก็กดตัดเหมือนเดิม แล้วเราก็กด ลากเฟดลงให้มันจบแบบเพราะๆ
ตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหา
นี่นะฮะผมสมมุติว่าจบแล้ว ดังนั้นปุ๊บ เราสมมุติเราเสร็จแล้วเราก็ เอาวิดีโอออกมาเลยนะฮะ กด render as นะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีให้เลือกว่าแบบ เราต้องการคุณภาพแบบไหน อย่างผมถ้าเกิดผมอัพเฟซผมก็จะใช้ประมาณแบบ 1080p นะฮะผมอันนี้คือพวกแบบอัพอินเทอร์เน็ต ผมก็จะใช้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดผมทำงานส่งเขาหรือว่าไปขึ้นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ ผมก็จะเริ่มเป็น MPG นะครับ เป็น main concept นะครับผม แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราทำลงเฟซทำลง YouTube นะฮะ ทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วจากนั้นเราก็กด render ปั๊บ แต่ผมจะไม่ render ให้ดูนะครับผม เพราะมันเปลืองหน้าที่ อันนี้ผมมานั่งทำให้ดูเฉยๆ ผมมีงานผมอยู่เนี่ย ผมโอนอยู่เนี่ย งานของผมเนี่ย 29 กิกเนี่ยยังโอนอยู่เลย โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ See you next again เจอปืนครับผม